เมื่อนักเรียนฝึกเป่าโน้ตเพลงลาวจ้อยในท่อนที่หนึ่งจนคล่องแล้ว เราก็ไปฝึกเป่าในท่อนที่สองได้เลยนะคะ ใช้เทคนิควิธีการฝึกเหมือนเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือพูดตัวโน้ตพร้อมเปิดปิดนิ้วตามเสียงโน้ตที่เราพูดนะคะ มี ซอน ลา ซอน มี เร โด เร มี ซอน ลา โด เร มี เร โด ลา ซอน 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 ลองพูดเป็นทำนองแล้วเปิดปิดนิ้วตามนะคะ มีซอนลาซอน มีเลโดเลมี ซอนลา โดเลมีเลโดลา ซอนซอนซอน อีกรอบหนึ่งนะคะ มีซอนลาซอน มีเลโดเลมี ซอนลาโดเลมีเลโดลา ซอนซอนซอน เมื่อเราร้องทำนองเพลงท่อนที่สองพร้อมเปิดปิดนิ้วจนชำนาญแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือการฝึกเป่า สาธิตให้ดูนะคะ เมื่อเราเป่าได้ เราก็ฝึกซ้ำๆทำบ่อยๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญ สาธิตให้นักเรียนชมอีกหนึ่งรอบค่ะ เมื่อนักเรียนเป่าโน้ตเพลงลาวจ้อยในท่อนที่หนึ่งและท่อนที่สองได้จนชำนาญแล้ว คุณครูขอให้นักเรียนฝึกเป่าโน้ตเพลงลาวจ้อยในท่อนที่หนึ่งและท่อนที่สองให้ต่อเนื่องเป็นทำนองเพลงที่ไพเราะได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้นักเรียนฟังนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเราฝึกจนชำนาญ สิ่งสำคัญที่เราต้องทำให้ถูกต้องก็คือ เป่าให้ถูกทำนองของเพลงลาวจ้อยค่ะ โน้ตไหนเป็นโน้ตเสียงยาว เราต้องเป่าด้วยลมยาวนะคะ โน้ตไหนเป็นโน้ตเสียงสั้น เราต้องเป่าด้วยลมสั้นค่ะ สิ่งสำคัญก็คือ เป่าให้เป็นทำนองให้ไพเราะทั้งท่อนที่หนึ่งและท่อนที่สอง เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตแบบระยะใกล้ๆอีกหนึ่งรอบนะคะ